เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้า turn แล้วก็ แยกไปนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์จะมีกล่องมีถุงมี clamp lock นะครับในนี้ นะครับ แต่ในรูปกล่องผมไม่ได้ถ่ายนะ ไม่ใช่กล่องมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขาควายเป็นเขาควายแต่งนะครับ แล้วก็ติดแม่เหล็กติดให้นะครับแม่เหล็ก ตีจะได้ไม่ฟู่ นะครับ ยิ่งตีแรงยิ่งหนืด นะครับ ก็ลองไปตีเล่นดูนะครับ ระบบปกตินะครับ ลองเล่นดูครับผม